สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับวันนี้จะรายงานผลการแข่งขัน ONE Fight Night ครั้งที่ 2 ครับในวันที่ 1 ตุลาคมนะฮะเอาเฉพาะคู่ที่คนไทยขึ้นชกมาให้รับฟังกันนะโดยชกที่สิงคโปร์แต่ถ่ายทอดสดไปยังอเมริกาด้วยโดยการก่อนแข่งไม่กี่วันนะครับมีการสลับคู่ไปมาอุตลุดเลยนะครับระหว่างคู่ซุปเปอร์บอนนะฮะที่จะต้องเจอกับชิงกิสอาราซอฟนะฮะ แต่ชิงกิสอาราซอฟก็มาถอนตัวจากการบาดเจ็บนะฮะแล้วซุปเปอร์บอนต้องสลับไปเจอกับไทฟูนออสแคนแทนนะฮะไอ้เจ้าไทฟูนนี่ก็จะต้องเจอกับมารัตกิกอเลียนนะครับแต่ว่าพอสลับมาได้ชิงกับซุปเปอร์บอนนี่ฟลุกขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วนะ อยู่เป็นรองอันดับ 5 จู่ๆก็จะได้ชิงแชมป์โลกจากซุปเปอร์บอนเลยแต่พอไม่กี่วันหลังนี่เองครับซุปเปอร์บอนนอนป่วยมันเพลียไม่สบายนะฮะก็ถอนตัวไปอีกคนนึงโปรแกรมการชกก็เลยกลับไปที่ไทฟูนออสแคนนะฮะกลับไปชกกับมารัตกิกอเลียนเหมือนเดิมตามปกติแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นมึงคิดไปเองคนเดียว แล้วพอกลับมาเจอมารัตกิกอเลียนตามเดิมแล้วนะฮะไทฟูนก็ชกดีนะแต่ว่ามันยังดีไม่พอนะฮะแพ้คะแนนไปแบบผลการตัดสินสวนทางกับที่เขาคิดเอาไว้ก็เซ็งหน้าบุญไม่รับเลยแหละและโอกาสที่จะได้ชิงแชมป์โลกแบบฟลุกๆในตอนแรกนี่ก็เรียกได้ว่าแทบไม่มีโอกาสอีกแล้วนะไทฟูนออสแคนบ่นเป็นภาษาตุรกีแน่นอนครับมึงเอาไอ้เท่งมาหาแต่เอากูมาฆ่า แปลเป็นไทยได้ว่ามึงเอาไอ้เท่งมาหาแต่เอากูมาฆ่า อ่ะไปดูผลมวยเลยครับคู่แรกครับมวยไทยหญิงนะครับรุ่นอะตอมเวทดังก้องฟ้าบัญชาเมฆเปิดตัวครั้งแรกใน ONE Championship เจอกับอนิสาแม็กเซนครับจากฝรั่งเศสโดยดังก้องฟ้าบัญชาเมฆก็ดีกรีแชมป์ประเทศไทยดีกรีแชมป์ WBC เหรียญทองแดงคิกบ็อกซิ่งซีเกมส่วนอนิสาแม็กเซนก็ฟอร์มมาแรงมากใน ONE Championship นะฮะแล้วก็ดีกรีแชมป์มวยไทยคิกบ็อกซิ่งสถาบันอื่นนะฮะแม็กเซนได้เปรียบความสูงยาวกว่าแล้วก็ความว่องไวปราดเปรียวนะฮะตลอดการชกเตะต่อยแลกกันไปมานะฮะแม็กเซนออกอาวุธเยอะกว่าเยอะนะฮะ เตะต่อยเข้าเป้ามาเป็นชุดหมัด 1 2 3 ก็ออกแม่นยำเหลือเกินนะฮะเข้าหน้าดังก้องฟ้าไปหลายหมัดเลยความไวในการเตะการออกหมัดเต้น footwork มีตลอดนะฮะน่าจับตามากๆนะครับสำหรับฟอร์มของเธอนะฮะแล้วก็มาดูฝั่งดังก้องฟ้ามั่งนะฮะ เป็นผลผลิตรายแรกของค่ายบัญชาเมฆของพี่ยิ้มแล้วก็ทางบัวขาวนะฮะก็ไม่เห็นโผล่มาที่เวทีครับในวันนี้ โดยดังก้องฟ้านะครับกะรอจังหวะ2เสียส่วนใหญ่นะแล้วก็ออกอาวุธน้อยแล้วก็ช้ากว่ามากนะฮะครบ3ยกครับอานิซาแมสเซนก็เอาชนะคะแนนดังก้องฟ้าบัญชาเมฆของเราไปนะโดยดังก้องฟ้าก็ต้องสู้ต่อไปนะ ไฟแรกเปิดตัวด้วยความพ่ายแพ้แต่ก็ใช่ว่าจะพัฒนาต่อไม่ได้อะส่วน2บอสผู้ยิ่งใหญ่แห่งบัญชาเมฆนะครับไม่ได้ตามมาที่สิงคโปร์ด้วยก็เลยอดเห็นทั้ง2คนบนเวทีนี่ถ้าเกิดมาจริงก็รับรองนะครับยืนถ่ายรูปเซ็นชื่อกันให้แฟนๆที่นู่นจนมือหงิกอะ ช่วงท้ายมีการสัมภาษณ์โดยมิตรชิวสันนะฮะก็เสียมให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าอานิซาแม็กเซนครับจะต้องเจอกับน้องแตมของเรานะครับในเดือนมกราคมในกติกา MMA กับมวยไทยคนละครึ่งอานิซาแม็กเซนก็เลยพูดบนเวทีไว้เลยนะครับว่าแตมเธออ่ะมันแค่แดนเซอร์แต่เกาอ่ะ real fighter คู่ถัดมาครับสแตมแฟร์เทคครับ MMA รุ่นอะตอมเวทครับเจอกับจีฮินลัสซวนรองอันดับ 5 จากมาเลเซีย ซึ่งฟอร์มดีมากนะครับ เอาชนะอิซุกิอิราตะจากญี่ปุ่นมาใน 1X ไฟนี้ก่อนแข่งนะครับจีฮินลัสซวนก็ทำสงครามน้ำลายแตกฟองไว้เยอะพอตัวเลย ยกหนึ่งมาถึงสแตมก็เตะต่อยวงนอกตามมาตรฐานของเธอนะฮะส่วนลัสซวนจะยืนให้โดนสแตมสอยเธอลงไปนอนชักให้โง่ทำไมครับก็จ้องจะ takedown รวบลงไปเกมนอนตามที่คาดไว้เป๊ะๆเลยแหละผ่านไปพักหนึ่งก็ได้รวบสแตมลงไปนั่งนะฮะยื้อกันไปมาจนติดกรงทำอะไรได้ไม่ถนัดช่วงท้ายสแตมขึ้นมายืนได้นะครับก็หมดยกกันไป ยกที่2ครับสแตมกับลัสซวนก็ยืนเตะต่อยกันสนุกเลยนะฮะช่วงต้นสแตมก็ดูดีกว่านะต่อยเข้าหน้าจังๆได้หลายทีนะฮะลัสซวนยืนสู้ด้วยก็คงมีแต่ตายครับเลยพุ่งรวบตีน้องแตมฮะกะเล่นเกม takedown ต่อเหมือนยกที่1สแตมก็ดักเข่าไปดอกหนึ่งแล้วก็พลิกมาค่อมหลังกะจะรัดคอครับแล้วก็รัดได้แล้วด้วยนะเรียกได้ว่าแขนนี่เข้าไปแบบสมบูรณ์แล้วแหละแต่สแตมพลาดโอกาสทองแบบนี้ไปเฉยเลยนะครับก็แหมถ้าเกิดรัดแบบโหดๆแน่นๆแบบดื้อดึงเกเรสักหน่อยนึงให้มันนานกว่านี้นะผมว่าน่าจะชนะไปแล้วนะดันไปปล่อยแขนไปเล่นนางเงือกน้อยตบบนตบล่างกับมือของลัสซวนเสียจังหวะไปเลยครับตรงนี้ครับก็ยืนต่อนานมากนะจนลัสซวนพลิกขึ้นมาในท้ายยกนะครับผลักภาระความหวาดเสียวให้กับแฟนๆชาวไทยแบกรับกันไปบ้างก็ดีนะที่มันช่วงท้ายยกกันแล้วก็จบยกนี้ไปนะครับแต่สแตมก็ดูมั่นใจมากขึ้นนะครับมีการเต้นแบบดาวยั่ว TikTok ให้ดูด้วยในตอนท้าย ยก3ครับต้นยกสแตมหักศอกซ้ายสวยๆใส่ลัสซวนลงไปนอนนะฮะแล้วก็สแตมตามไปต่อยซ้ำกะจะน็อกนะฮะ แต่ว่าไปต่อยแบบท่านั่งคล่อมเข้าไปครับลัสซวนก็เลยล็อกแขนล็อกขายื้อเอาไว้นะฮะนี่ถ้าเกิดสแตมเลือกนะฮะในการที่จะลงไปซ้ำโดยท่าค้อนตอกตะปูทุบรัวๆที่หัวนี่เผลอๆลัสซวนนอนชักขาเหยียดไปแล้วแหละเสียดายมากเลยครับโอกาสทองแบบนี้นะแต่ถ้าว่าในจังหวะนี้นะฮะลัสซวนก็โดนสแตมขย่ำไปเยอะนะฮะทั้งหมัดทั้งศอกกดเข้าไปแบบบอบช้ำเยอะเลยแหละสแตมก็ไถลัสซวนไปติดกรงครับจากนั้นก็ขย่ำต่อนะฮะช่วงท้ายยกก็กลายเป็นลัสซวนนะฮะพลิกมาจับแขนสแตมเกือบเข้าแก๊ปในท่าหักแขนแล้วแหละแต่ว่าสแตมก็ยังพลิกกลับมาได้อีกตลบหนึ่งนะฮะคว้าเท้าลัสซวนแล้วก็ล็อกเอาไว้ส่วนลัสซวนก็พลิกมาคล่อมด้านบนได้อีกทีหนึ่งในช่วงท้ายนะฮะก็เข่าเข้าก้นน้องแตมไป2ดอกนะฮะก็แหมสแตมคงไม่มายอม tap ด้วยท่าแบบนี้หรอกก็หมดยกกันไปผลการตัดสินนะครับสแตมก็ชนะคะแนนไปนะครับพร้อมแถมการเต้นแอโรบิกหน้าโลตัสให้คนสิงคโปร์ดูไปด้วยไฟนี้สแตมมีโอกาสปิดเกมได้ถึง2ครั้งนะครับแต่ว่าทำไม่ได้ครับต้องกลับไปแก้ไขในจังหวะเพชฌฆาตแบบนี้ให้ได้นะเพราะว่า MMA นั้นเสี้ยววินาทีตรงนี้สำคัญมากๆนะฮะ โดยไฟต์ถัดไปสแตมจะเจอกับอนิซ่าแม็กเซนนะฮะที่เอาชนะดังก้องฟ้าในวันนี้ โดยจะเจอกันในกติกาลูกผสมคนละครึ่ง MMA กับมวยไทย 14 มกราคมปีหน้าที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับ อย่าลืมไปดูไปเชียร์น้องแตมด้วยนะจ๊ะ ช่วงท้ายมิตรชิวสันโคโศกขึ้นมาเสียมให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะฮะ โดยสแตมฝากบอกว่าอนิซ่าบอกเธอว่าสแตมเป็นแค่แดนเซอร์นะฮะ ส่วนตัวเธอนั้นเป็น real fighter โดยสแตมฝากบอกกลับคืนเอาอย่างสาสมเลยนะครับว่า ใช่ค่ะ หนูเป็นแดนเซอร์ แต่หนูเคยได้แชมป์ ONE Championship แล้วเขาเคยได้แชมป์หรือเปล่าคะ ถ้าพูดแบบภาษาพระผู้เป็นเจ้าก็คือ เจอแตมเดี๋ยวได้เจอนรกอเวจีอะตอมเวท และอนิสาแม็กเซนเคยเป็นแชมป์ ONE ไหม เป็นแชมป์ ONE Championship ไม่ได้หรือคะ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 